สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาพบกัน ที่คอกวัวของตัวเองนะครับ ตอนนี้ได้วัวมาใหม่นะครับ ได้มาสองสัปดาห์แล้วนะครับ ตอน เป็นคู่แม่ลูกนะครับ ลูกตัวเมียนะครับ ลูกสีแดงแม่เขาเป็น แม่ไทยใหญ่ติดบดนิดๆนะครับ ให้ลูกออกมาเป็นสีแดง ผสมแบบนี้ครับ ก็ตัว ตัวแม่ของเขาสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบหน่อยๆนะครับ ตอนมาใหม่ๆนี่เขาค่อนข้างที่จะหวงลูกนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยให้เข้าใกล้ ไม่ให้จับไม่ให้อะไรเลยนะครับ ผมก็แก้ปัญหาโดยการใช้เชือกเนี่ยครับผูกติดกับเสานะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ผมใช้ ไม้นี่ครับ <laughs> นี่ครับ นี่น้องลูกวัวนี่เขาชอบให้ผมเนี่ยครับ ตอนแรกๆเขาก็ไม่ไม่ยอมให้ ให้ผมเข้าใกล้ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับ จากนั้นก็ ค่อยๆใช้มือลูบไปลูบไปนะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนจากไม้ ที่อยู่สั้นๆนะครับไม้ไม้สั้นๆนะครับ ยาวสักคืบหนึ่งนะครับ มาลูบมาถูเขานะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็นไม้ นะครับ ไม้ใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ นะครับ ก็เริ่มต้นที่ ที่ลูกเขาก่อนนะครับ เพราะแม่เขา แม่เขาค่อนข้างที่จะ ทางเหนือเรียกมัน มันแหนะครับ มันแหมันไม่ค่อยให้เข้าใกล้นะครับ ก็ผูกเชือกนะครับ แล้วก็ เอากล้วยนะครับให้ ก็ฝึกอยู่ประมาณสามวันนะครับ ฝึกให้เขา ให้เขาชินอยู่กับมือเรานะครับ จากนั้นก็ค่อยๆใช้มือนะครับ ค่อยๆใช้มือลูบหัวนะครับ นี่ นี่ครับ ตอนที่เขาลูบหัวเขาก็จะแบบนี้นะครับ เขาจะสายไม่ยอมให้ผมลูบนะครับ นี่ จากนั้นผมก็พอลูบหัวได้แล้วผมก็เริ่มใช้ไม้นี่ครับ ผมก็ใช้ไม้เขี่ยอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ค่อยๆเขี่ยนะครับ เขี่ยไปเขี่ยไปนะครับ เขี่ยไป <laughs> นี่ลูกเขาชอบ ลูกเขาฝึกก่อนนะครับ ฝึกลูกเขาก่อนนะครับ ลูกเขาจะชอบไม้นะครับ ให้ให้ผมเขี่ยตามลำตัวเขี่ยเนี่ยครับลูบไล้ เขาอย่างเงี้ยครับ เนี่ยนิ่งเลยเห็นไหมครับ นี่ ตัวนี้ก็ ฝึกไม้มาได้สามวันแล้วนะครับ ตัวแม่เขานะครับ ก็ยืนนิ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เชือกผมก็ปล่อยแล้วนะครับ กลายเป็นวัวเชื่องไปแล้วนะครับ ตอนแรกๆนี่ดุนะครับ จะชนผมด้วยนะครับ นี่ส่วนตัวเล็กนี่ไม่ยอมเข้าใกล้เลยนะครับ ตอนนี้เดินตามก้นต้อยๆแล้วครับ ตอนนี้ผมก็เหลือแค่สองตัวนะครับ วัวไอ้เจ้ากุมภากับ แม่ขาวนั้นก็ แบ่งไปให้ เกษตรกรนะครับ เขาไปทำพ่อวัวนะครับ เพราะว่าอยู่กับผมนี่มันไม่ค่อยมีแม่วัวท่านผู้ชม แล้วเวลาวัวของเกษตรกรที่อยู่ด้านข้างๆเขาเป็นสัตว์นะครับ เป็นแจเนี่ยเขาจะส่งเสียงร้องตัวผู้ครับวัวไอ้เจ้ากุมภาของผมมันก็จะโดดข้ามลวดหนามข้ามลวดไฟฟ้าไปหาตัวเมียนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจปล่อย ไปให้เขาทำเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ก็แบ่งไปในราคา ราคาปัจจุบันเนี่ยครับไม่ไม่ใช่ราคาพ่อพันธุ์จริงนะครับก็เป็นราคาเนื้อนี่แหละแต่เขาเอาไปทำเป็นพ่อพันธุ์นะครับ นี่ตัว นี่นี่ครับวัวที่ หวงลูกนะครับไม่ยอมให้เข้าใกล้ไม่ยอมให้ลูบไม่ให้อะไรเนี่ยครับตัวนี้สามวันแล้วนะครับ หลังจากที่ผมใช้ไม้ฝึกให้เขา นิ่งอยู่อย่างนี้นะครับประมาณ สองวันนะครับ วันนี้ผมก็จะเปลี่ยนมาเป็นผ้านะครับ ให้ผ้าลูบเขาให้เข้าใกล้กว่านี้อีกนิดนึงนะครับ นี่ครับผ้าก็เป็นเศษผ้าทั่วไปครับเนี่ยครับตามลำตัวเขาก็จะมี มีขนที่มันร่วงหลุดออกนะครับขน มันจะเปลี่ยนถ่ายขนนะครับท่านผู้ชม เปลี่ยนถ่ายขน เพราะว่าผมได้ฉีดยาไอโวแมกกับวิตามินบำรุงเข้าไปนะครับได้ประมาณสัก สองสัปดาห์แล้วนะครับตอนนี้ขนของเขาก็เริ่ม ที่จะ ร่วงหลุดนะครับขนเก่าร่วงหลุดขนใหม่ก็จะเกิดขึ้นมานะครับ ก็จะมีร่องรอย ที่เขา โดนเห็บโดนอะไรกัดนะครับ เนี่ยมีร่องรอยเห็บกัดเห็บอะไร ก็ฉีดไอเวอร์แม็กเข้าไปก็ร่วงหมดแล้วนะครับเนี่ย ผมใช้ไม้มันก็นิ่งหมดแล้วครับไม่ตัวนี้ไม่เตะไม่ดีดแล้วนะครับตอนแรกๆนี่ผมเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะครับ เข้าใกล้ไม่ได้เลยนะครับนี่รอยเปื้อนจากที่เขานอนตามพื้นตามอะไรนะครับ นี่ตอนนี้นิ่งแล้วนะครับ มาแรกๆนี่ผมเข้าใกล้แบบนี้ไม่ได้ท่านผู้ชม มันดุมากครับมันหวงลูกด้วยแล้วก็จะชนผมด้วยนะครับ ผมก็ใช้ไม้เนี่ยแหละครับทุกตัวครับผมก็จะทำแบบนี้ถ้าได้วัวมาใหม่นะครับถ้าตัวไหนที่ลูบลูบลูบหัวได้ไม่ดุไม่อะไรผมก็จะใช้ไม้นี้เขี่ยเขี่ยอย่างนี้เลยเศษไม้เศษอะไรนะครับ ก็ไม่ได้ใช้อุปกรณ์แพงๆนะครับไม่ใช้ได้ซื้อที่แปรงขนแปรงอะไรมาครับก็ใช้ไม้นี่แหละเขี่ยเขี่ยนะครับจากนั้นผมก็จะใช้นี่ครับ เสื้อผ้าเก่าๆนะครับเสื้อผ้าเก่าๆเอามาลูบเขาเลยนะครับ นี่ นี่ครับเอามาลูบเขานะครับ ลูบๆเขาเขาก็จะนิ่งให้ให้ลูบแล้วเนี่ยครับเขาจะนิ่ง เนี่ยเขาจะชอบมากเลยครับช่วงเวลาที่เขาเข้ามาพักผ่อนใต้ต้นไม้ใต้โรงเรือนอะไรเงี้ยครับ เนี่ยผมก็จะลูบเขาอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม กล้องอาจจะชิดไปนิดนึงนะครับด้านหลังด้านอะไรลูบได้หมดเลยนะครับไม่มีเตะเลยนะครับ แรกๆนี่เตะผมนะครับฉีดยาฉีดอะไรนี่ จูงเข้าคอกฉีดยา เตะนะครับ ตอนนี้ไม่เตะไม่ดีดแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ถือว่านิสัย นิสัยดีครับแต่เพียงแต่เขาเจอเจ้าของใหม่เจอคนใหม่เขาอาจจะไม่รู้กลิ่นไม่รู้อะไรนะครับ นี่ผมก็จะเช็ดอย่างนี้ให้เขาทุกวันนะครับ เนี่ยวันนี้วันนี้ถูกผ้าวันแรกนะครับนี่ให้เขาดมกลิ่นผ้ากลิ่นเขานะครับเนี่ยเขาจะเล่นเขาอย่างเงี้ยผมตอนแรกผมกลัวนะครับ กลัวเขาชนเหมือนกันเขาเล่นเขานะครับเนี่ย เนี่ยเขาจะเล่นเขาเวลาเราลูบเนี่ยครับ นี่นี่นะครับนี่นี่เขาจะเล่นเขาแบบเนี้ย บางครั้งทำให้เรา เราสะดุ้งนะครับเพราะเขาเขายาวนะครับวัวตัวนี้นี่ เขาเขายาวมากนะครับ ผมก็จะเดินค่อยๆเดินเข้าไปไม่ให้เขาระแวงนะครับ นี่นี่ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่เขายังยังไม่ค่อยคุ้นนะครับ ไม่ใช่หมายถึงไม่คุ้นที่จะเราจะเข้าใกล้นะครับ เท่าไหร่นะครับ ผมก็จะฝึกเขาอย่างนี้ครับ ฝึกลูบเข้าไปนะครับ นี่กลัวละ <laughs> กลัวละ ผมค่อยๆฝึกนะครับท่านผู้ชม ค่อยๆฝึกไปวัวที่มัน มันแหมัน มันไม่ยอมให้เราเข้าใกล้ ก็ใช้เชือกมัดนะครับ ตอนนี้ ก็เดินออกไปแล้วนะครับ เริ่มคุ้นแล้วครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ใช้ใช้ไม้กับเศษผ้าเนี่ยครับ เศษผ้าลูบๆไปนะครับ เขาก็จะไปหลบอยู่ใต้ต้นไม้ ตอนนี้ผมเหลือแค่สองตัวท่านผู้ชม เพราะว่าตามที่รู้กันแหละครับ วัวก็ ราคาค่อนข้างที่จะ ต่ำลงนะครับ ทรงตัวพูดง่ายๆนะครับ ทรงตัวคนซื้อก็ไม่ค่อยมีคนขายก็ ไม่อยากขายถูกนะครับ เพราะว่าซื้อมาแพงนะครับ ก็สงสารเกษตรกรนะครับ หลายหลายท่านนะครับ ลงทุนไปเมื่อปีที่แล้ว ซื้อมาตัวละ สี่ห้าหมื่นบางบางบางท่านนะซื้อมาคู่แม่ลูกเป็นเจ็ดหมื่นนะครับวัวแดงวัวอะไรเนี่ยครับ พอมาปีนี้ก็ ราคาไม่ถึงสามหมื่นสี่หมื่นเลยนะครับ คู่แม่ลูก ก็ คิดว่าอีกไม่นานนะครับ คงจะผ่านพ้น ไปก็มีแบบนี้หลายๆรอบนะครับ ในยุคที่ วัวหูยาววัวอะไรนะครับ พอผ่านผ่านยุคไป มันก็ เป็นไปตาม ตามกระแสด้วยตามเศรษฐกิจด้วยนะครับ กระแสนิยมเกี่ยวกับวัวแดงวัวอะไร นะครับ สุดท้ายแล้ว มันก็จบที่เนื้อนะครับ กระแสวัวแดงแต่ละคนตอนนี้ก็มีวัวแดงกันหมดแล้วนะครับ พ่อพันธุ์น้ำเชื้อก็จะเป็นพ่อพันธุ์น้ำเชื้อวัวแดงวัวอะไรหมดเลยนะครับ ก็ วันนี้ <laughs> ก็ นอกเรื่องไปด้วยพูดไปเรื่อยเปื่อยครับ <laughs> จริงๆแล้วอยากจะเอ่อ อยากจะ เอ่อทำให้ท่านผู้ชมได้ดูเกี่ยวกับวัวที่ มัน มันไม่ยอมให้เราเข้าใกล้นะครับ มันแหนะครับ ไม่ยอมให้เราเข้าใกล้นะครับ ตัวนี้ก็เริ่มติดผมแล้วนะครับ เวลาผม เข้ามาที่สวนเขาก็จะเดินมาหาละนะครับ เดินมาหาเพื่อจะมากินกล้วยกินอาหารที่เราจะเอาให้นะครับถุนข้าวโพดอะไรนะครับ แต่บางจังหวะเนี่ยเขาก็ยังมีสัญชาตญาณที่เขามีความหวาดระแวงอยู่นะครับ อย่างเมื่อกี้นะครับ เขาก็จะเล่นเขานะครับ แต่ชนไหม ตอนนี้เขาไม่ชนแล้วนะครับ แต่เขาก็จะเล่นเขาแบบ เวียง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 มาหาเราบางครั้งก็กลัว กลัวนะครับ สัตว์หน้าขนนะครับ ก็ไม่ประมาทนะครับ อาจจะมีเสียงลมนะครับลมแรงมากวันนี้ผมก็ไม่ได้ ใช้ไมค์ด้านนอกนะครับใช้ไมค์ของ โทรศัพท์ครับวันนี้ใช้โทรศัพท์ถ่าย ก็ใช้ไมค์ที่มากับ ตัวโทรศัพท์เลยนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายให้ท่านชมได้ดูนะครับ ก็วิธีทำให้วัวมัน คุ้นนะครับของผมก็มี อยู่ก็คือใช้กล้วยนะครับใช้กล้วยให้เขากินนะครับให้เขามากินกับมือเรา ให้เขาได้สัมผัสกลิ่นของเรานะครับ ให้กล้วยเขาก่อนนะครับให้กล้วยให้ข้าวโพดอะไรที่เขาชอบกินนะครับ บางตัวเขาก็ไม่ชอบกินข้าวโพด ไม่บางตัวเขาก็ไม่ชอบกินกล้วยครับแต่ถ้าเราฝึกเขาบ่อยๆนะครับ เขาก็จะชอบกินกล้วยเองนะครับ ฝึกเขาบ่อยๆเอาไปผสมกับอาหารผสมกับอะไรพอเขาได้กินแล้วเขาได้ลิ้มรสแล้วเขาเขาก็จะ เขาก็จะกินนะครับ ตัวนี้ก็กินกล้วยเก่งครับกินหญ้าเก่งมากครับตัวนี้ อ่ากินกินหญ้าผมปล่อยทั้งวันทั้งคืนนะครับเขากินหญ้าเก่งมากนะครับอ้วนสมบูรณ์ครับสดมากนะครับแม่ลูกสองนะครับ ลูกตัวที่สองนะครับ เขาอาจจะยาวหน่อยนะครับให้น้ำนมลูกดีนะครับ ให้น้ำนมลูกดีมากเลยท่านผู้ชม นมเป่ง เนี่ยครับนม นมเป่งมากตอนนี้เขาอยู่ไกลเขาอยู่ห่างจากผมไป ประมาณห้าสิบเมตรผมขี้เกียจเดินออกจากแดดครับตอนนี้ที่จังหวัดแพร่ร้อนมากท่านผู้ชมอุณหภูมิ สี่สิบ ต้นๆนะครับ ผมเนี่ยเวลาเดินออกไปก็เดินออกออกแดดไปผมขี้เกียจผมอยู่ในโรงโรงเรือนเนี่ยเนี่ย <laughs> ห่างห่าง ผมขี้เกียจเดินตามนะท่านผู้ชมนะก็อยู่ตรงนี้ถ่ายท่านผู้ชมได้ดูนะครับก็เหลือแค่สองตัวนี่แหละนะครับ ให้กล้วยก่อนนะครับอันดับแรกให้กล้วยนะ ให้กล้วยเสร็จพอเขาเริ่มรู้จักเราคุ้นกับเรา ก็ใช้มือใส่ถุงมือนะครับ ลูบๆที่หน้าผากเขาให้เขาได้สัมผัสกลิ่นนะครับ จากนั้นก็ ตอนเย็นนะครับหลังจากที่เอาเข้าคอกหรืออะไรเนี่ยเราก็มามัด มัดกับ เสากับต้นไม้อะไรนะครับจากนั้นก็เอากล้วยเอาอะไร ป้อนให้เขานะครับลูบนะครับแล้วก็ ค่อยๆใช้ไม้เขี่ยเขี่ยนะครับให้เขาคุ้นชินกับเรานะครับ ให้เขา ให้เขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยเวลาอยู่กับเรานะครับ ว่าเราไม่ทำร้ายอะไรเขานะครับ จากนั้นก็เริ่มใช้ผ้านะครับลูบเขานะครับตัวนี้ผมผมเพิ่งใช้ผ้าเมื่อกี้นี่เองนะครับ ก่อนที่จะถ่ายท่านชมได้ดูนะครับ ก็ได้ทำการเช็ดเนื้อเช็ดตัวเขา ไปแล้วนะครับ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเออถ่ายท่านชมดูดีกว่านะครับว่า วัวที่ วัวที่มันแหมันเลยอ่ะก็มีวิธีการทำให้มันเชื่องนะครับให้มันเข้ามือเรา ก็เนี่ยครับผมก็จะทำอย่างเงี้ยกับทุกๆตัวนะครับที่ได้มานะครับ ก็ สำหรับท่านใดนะครับที่มีวัวที่แหนะครับไม่เข้ามือไม่อะไรก็ลอง ทดลองนำไปใช้ดูครับอาจจะใช้ได้กับวัวของท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้หายคิดถึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ